สวัสดีนะครับ เดี๋ยวเรามาอยู่กับกระบะซิ่งนะฮะ วิ่งดิน <laughs> เมื่อวานในช่างเจขึ้นรถนี่แหละยังไม่ได้ถ่ายเลย เอาไปเทในในเข้าบ้านครับ เออ พอพอ รถขุดคูโบต้า เออ โคตรเจ๋งอะ ทำดำนะครับวิ่งดินได้เลยสบาย โอ้ดำไฟฟ้าเหรอ <laughs> ดำไฟฟ้าเหรอนี่ เออดำไฟฟ้านะ
เอง
โอ้มองมองไม่เคยเห็น รถขุดคูโบต้า พอดีครับ หน้านี้เลยไม่มีดินวิ่งก็ รถขุดเล็กๆกับรถกระบะซิ่งไง วิ่งดินเนี่ยก็โคตรจ้าบแล้ว อันนี้รถมาเที่ยวลาเนี่ย พี่โรย โอ้เท่าเท่ารถใหญ่อยู่นะราคาเนี่ย
ดันพร้อมพร้อมดัน
อ๋อพร้อมดัน ราคาสองร้อยครับพร้อมดันนะไปเคลียร์ให้ด้วย เมื่อเช้าก็เห็นรถรถไปจอดอยู่หน้าบ้านนั่นแหละ โอ้ก็ได้เยอะอยู่นะวันหนึ่งอะ ประหยัดน้ำมันเลยครับถ้าเทียบกับหกล้อดำแล้ว แต่ได้สองคันนี่โอเคเลยนะ <laughs> รถแม็คโครไม่ต้องจอดรอเลยทีนี้ <laughs> แต่นี้รถแม็คโครต้องจอดรอนิดหนึ่งนะ มาสด้า เออสองร้อยหรือเปล่า โบแมน ใช้ได้หลายอย่างนะครับรถคันนี้ วางขุดวางท่อนะงานรับเหมานี่โอเคเลย นี่อ่ะ รถบันควาวนะฮะ โอ้ตักได้เต็มบุ้มดีเดียว เดี๋ยวเรา ไปเทสักเที่ยวเนาะ เดี๋ยวขอขึ้นรถด้วยฮะ <laughs> เดี๋ยวไปดูเขาเทกันหน่อยนะ ทำดำไฟฟ้านะครับนี่มอเตอร์อยู่ตรงนี้นะ ปั่นลม เดี๋ยวรอดูครับว่าใส่เยอะแค่ไหนนะ อ่าประมาณหนึ่งนะครับ ใส่เยอะเกินไปนี่ดำไม่ไหวนะ <laughs> เครื่องนี้นิ่มเลย เอาไปเทใส่บ้านนะครับใส่ในเข้าเทคานแล้ว โอ้เวลาสวิงเนี่ย ใช้แรงเยอะเลย แรงเยอะกว่าตักอีกนะครับดู อืม อืม เจมุม แต่เจ้าพองมาทิว แต่เจ้าน้อยมาทิว แต่ลองรถแต่พองแต่เจ๊ <laughs> งั้นมุนชักเจกันเดิมแต่ละ
ฮะ
ชักเจกันลองพองเนี่ย
ง่าย เดี๋ยวมันเร่งตึง
อืม
ตึง
แรงจังเลย
เริ่มเร่งตึง
เดี๋ยวนิ่มๆ ตัดจะได้ละนี่
ដាក់លពេញបុ
โอ้
ក៏ដាច់ពឹងតែធ្វើរួចមិញ
จะได้ไหน
ក៏ដាច់
อ๋อ แรงเกินนี่
ព្រាវរូ ធ្វើ TikTok ទេនេះ
แรง เต้ YouTube เตอ
โอ้ ก็เดิมคือพอเลิงจะบาน
อืม
อันนี้เยอะแต่พอเลิงบาทฉัน ก็เยอะได้มากเลย
โอ้ ใส่จนอัดเต็มอ่ะ จนดำไม่ลงอ่ะ <laughs> ยกไม่ขึ้น <laughs> ตัวยกนี่มันตันอยู่
นี่มาตันกระเห
ตันครึ่ง
ถ้าเราพอ จากพอจะ
อืม
มันถึงนี่
โอ้มันทายตอนรถเจ๊งจังเลยมั้ย โอ้แรง เดี๋ยวช่างเจก็จะทำเป็นรถดำนี่แหละ <laughs> ที่แตนซิ่ง <laughs> ถ้ามีงบนะทำได้อยู่ กูหารถเก่าๆนี่มาทำในจ้าบเลย แต่ค่าทำดำนี่น่าจะหมดเยอะอยู่นะ อันนี้หมดล่ะ
ที่หมื่น
ที่เมินจึง สองหมื่นกว่าบาทนะฮะ
อืม
ไม่รู้รวมใส่แล้วเลย
เธอคุณเอง
ทั้งหมดเลย
เธอคุณเองเหรอ
อ๋อทำเองซื้อมาใส่เองครับ
ไปช่วยพี่ก่อน
อ่าจ้างช่างเนี่ยน่าจะหมดเยอะอยู่ ค่าใส่ค่าทำ
ทำอันนี้ทำเองหมด
ทำเองทุกอย่างนะ หมดเที่ยวละสองร้อยก็โอเคนะ น้ำมันก็ประหยัดกว่ารถดำเยอะนะเนี่ย มันไม่กี่บาทอ่ะ ซื้อรถแมคโครเล็กๆไว้วิ่งเนี่ยก็โอเคนะ เจอที่แคบๆนี่เข้าไปเทได้เลย
สบายมาก
บาย
ชิวๆ
ชิวๆที่เล็กๆนี่จ้างได้เลย
ซอยแคบ อันนี้ อันนี้สเปคซอยแคบนะ
<laughs>
เริ่มไปเลย
รถดำวิ่งไอ้ตรงไหนรถดำมันเข้าไม่ได้
ลำ ลำเล็กสเปคซอยแคบ
หน่อย แรงอยู่เหมือนกัน เดี๋ยวไปดูตอนดำนะฮะว่าเป็นยังไงนะ
ลำอาจจะช้านิดนึง เพราะตั้ง ตั้งฟีเจอร์ยังไม่ได้
อืม บอกก็เหมือนแมคโครแล้วครับเพชเชอร์นะ
อืม ตั้งฟีเจอร์เถอะมา
ตึม
อะไร เป็นเจ้าหนูเขากุ้ม
โอ้
เจ้าน้องก็ตู้ ให้น้องเล่นการจ่อยน้องม่วงคนชัย
อันนี้